สวัสดีครับ วันนี้เรามีเคสศัลยกรรมเคสนี้นะครับ คุณผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีนะครับ มาปรึกษาอยากจะแก้จมูกรอบที่ สาม ปัญหาสำคัญของเคสนี้นะครับ เคยผ่ามาแล้ว สอง ครั้ง ครั้งแรกเป็น semi open ครั้งที่ สอง เป็น open มาแล้ว แต่ว่ามีลักษณะแกนเอียง แล้วก็มีลักษณะปลายบางด้วย ถ้าหน้าตรงเนี่ยปลายก็จะบิดมาทางด้านขวาด้วย สังเกตดีๆรูจมูกก็ไม่เท่ากัน เคสนี้มีความยากพอสมควรเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมการเสริมจมูกเทคนิค hybrid rib rhinoplasty นะครับเราใช้กระดูกอ่อนซี่โครงมาบางส่วน เพื่อที่จะปรับบริเวณฐานหรือ columella นะครับให้มีลักษณะแข็งแรงขึ้น แล้วก็พุ่งมาด้านหน้ามากขึ้น แล้วก็ตรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตรงบริเวณสันเนี่ยจะเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลย เราให้ตามทรงที่อยากได้ แล้วก็รูปใบหน้าของคนไข้ด้วยนะครับส่วนตรงปลายเนี่ยเราใช้กระดูกอ่อนซี่โครงเหมือนกันนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อรอบๆซี่โครงนะเพื่อจัดเรียงตรงปลายนะครับให้มีลักษณะกลมมนแล้วก็ balance กันมากขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนอันนี้เป็นซิลิโคนที่ถอดออกมานะครับจะเห็นว่าทรงคล้ายๆขาตั๊กแตน ส่วนข้างในเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนหลังหูรองอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุที่มีลักษณะรอยตรงปลายนะครับ เนื่องจากกระดูกอ่อนหลังหูเนี่ยแทบจะโผล่บริเวณผิวจมูกแล้ว ตรงบริเวณสันหรือว่าอะไรมี slope สวยเลยนะฮะตรงปลายเนี่ยปลายพุ่งเลยนะครับ ส่วนตรงข้างๆนะครับเราใช้เทคนิคการปลูกถ่ายไขมันนะครับ เพื่อให้ลักษณะจมูกเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุด ที่เห็นว่าพอดูมุมเสยเนี่ยลักษณะรูก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราส่วนของรูจมูกกับปลายจมูกเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดต่อสาม นะครับ ถือว่าอัตราส่วนที่ดีเลย